สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้า มากินก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนำข่อยนี่เห็นบ่กระดูกหมูลูกชิ้นแล้วก็วุ้นเส้นไหมจ้าแล้วก็ผักนี่ นี่จะเป็นผักอีหยังแน่เดี๋ยวจะเธอ แล้วก็เครื่องปรุงจ้าเครื่องปรุง มากินนำกันจ้าแตนแตน มาแล้วจ้าเตอะตึงตึง <laughs> มาแล้วแล้วจะพูดผีบ้าหน้าดำมาแล้วจ้าควันฟ้าหน้าดำมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำข่อยพวกเจ้า เอิ้นยากหลายเนี่ยก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเนี่ยสิเฮ็ดให้เบิ่ง เนี่ย คุณอะเส้นวุ้นเส้นข่อยอะสุดยอดเลย คุณยายเบิ่งมวย กินแล้วก็สิพากันพาหมาหน่อยไปย่างจ้ะ เดี๋ยวเราไปปรุงก่อนนะจ๊ะเนาะปรุงก่อนบ่ทันได้ปรุงเนี่ยนี่ใส่น้ำปลาก่อนเนาะซิมก่อนซิมก่อนถ้าใช้น้ำซุปมันเค็ม สุดยอดเลย ใส่ข้าว <laughs> หูเรียงเนี่ยเบิ่งหน้าแล้วก็ยิ้ม น้ำซุปนัวแล้วจ้ะจะใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง น้ำปลาทิพรส เอามือปิดไว้ก็สิเด่นใส่ตาข่อย น้ำปลาทิพรส เนี่ยไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะจ๊ะเนาะใส่น้ำตาลจาก ช้อนหนึ่ง มักหวานมักหวานใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งจ้ะหน่อยหนึ่ง สุดยอดสุดยอดแล้วก็ นี่ คุณเรียกมาซ้อนมาอีกอันหนึ่งตัวหนึ่ง ซ้อนนี่ตักซ้อนนี่ตักพริกป่น พริกนี่ไหมจ้าเห็นปะ ซื้อมาใหม่ 4 ดอลลาร์ 60 เซนต์ น้ำพริกเผาเผ็ดกลางว่าซั่นเห็นบ่นี่ ว่าภาษาไทยได้นี่ ไทยคักๆได้นี่น้ำพริกเผาใส่พริกเผานะจ๊ะเนาะ ใส่พริกเผา ใส่พริกเผาจากช้อนหนึ่งพริกเผานี่มันเผ็ดบ่เพิ่นว่าเผ็ดกลางๆว่าซั่น ใส่พอ คนก่อน แล้วค่อยไปเอาช้อนอีกช้อนหนึ่งโอ้ยค่อยเปิดบ่ได้แล้วบัดนี้ เพราะแก้วขวางทางข่อยบ่ เจ้าง่ายในเปียง ขวางทางข่อยบ่เคยเปิดเอาช้อนข่อยลืมเอาช้อนมากินข้าวก็เว้าดูค้างก็ค้างว่าซั่นว่าเอ้าก็ว่าค้างปานหมาว่าซั่นเนาะ ค้างปานหมาเจ้าของเอาโลดว่าซั่นว่า <laughs> มันอยู่หมาน้อยข่อยค้างดีๆข่อยก็เลยเลียนแบบมันไง <laughs> ก๊อปปี้หมาน้อยแล้วแต่เธอ <laughs> มาจ้ะ พอก่อนพอก่อน แล้วก็ว่ายายปอบว่าซั่นเนาะ <laughs> หรือว่าข่อยไปกินตับเจ้าได้มื้อแลง <laughs> เอาหยังก็ละเอาต้นอันนั้นไหมจ้ะสมัยก่อนเนาะมีปอบเนาะเอาต้นอัน หยังเนาะเพิ่นเอิ้น อันต้นหญ้าแหมต้นอิหยังเนาะเนาะไปปักไว้นำเฮียนเด้อจ้ะเด้อ ระวังถ้าเจ้าบ่ไปปักข่อยไปกินตับไตไส้พุงเจ้าเด้อมื้อแลง <laughs> ว่าข่อยเป็นปอบว่าซั่นโอเคเป็นก็เป็นแล้วแต่เธอให้เป็นหยังก็เป็นหมดล่ะจ้ะ <laughs> ฮักคือเก่าจ้ะฮักคือเก่า <laughs> แต่ว่าระวังให้ดีมื้อแลงข่อยเข้าไปกินตับกินไตเจ้าหมดเด้ <laughs> อย่านอนเด้อมื้อแลง เขาเอิ้นต้นหยังเนาะไปปักไว้เฮียนไหมจ้ะ ที่เป็นต้นหญ้าแม่ พี่น้องโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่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 ง สุดยอดเลย กินหมดนี่ใหญ่พอดีว่าคือสิเป็นตะเผ็ดแท้ แซ่บแซ่บแซ่บ ซิมีคน โอ้แซ่บแม่ง เห็นบ่นี่ผักใส่เห็นผักบ่ เห็นบ่เห็นบ่นี่ใส่เลยนี่ ยอดเลย ลืมผักอันนี้ผักอีหยังล่ะนี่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  ซื้อมาเมื่อเช้านี่ นี่ ใส่ไปเลยนี่ ก้านมันอ่อนๆนี่เด้ใส่ไปเลยกินไปเลยเปียงก้านมัน กินมันคุ้มค่ามันแพงโพดโอ้ยแพงคักแพงนี่ผักมันแพงแท้ กินไปเลยนี่กินเป็นงัวเป็นควายก็แล้วแต่เธอ ผู้ใดสิด่าด่าโลดบ่ขี้คร้าน <laughs> เห็นบ่ ด่าแล้วก็เข้ามาเบิ่งข่อยคือเก่า แม่นบ่จ้า <laughs> ด่าโลดบ่ขี้คร้าน <laughs> ฮักคือเก่ายายชมพู่ยายชมพู่บ่เครียดหรอกจ้า คอมเมนต์มาได้จ้าคอมเมนต์มาเลยด่ามาเลยมีอันแฟนน้องแฟนถามว่ายายบ่เห็นยายตอบคอมเมนต์นะจ้ะตอบอยู่จ้าตอบอยู่เพราะมันตอบบ่ทันไงขอไปเที่ยว ข่อยก็สิทยอยตอบเนาะจ้ะเนาะฮักสุขุทุกคนนะจ้ะโอ้ยอย่าเครียดให้ข่อยด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณแฟนคลับสุขุทุกคนที่เขามาคอมเมนต์เขามาให้กำลังใจเขามาเบิ่งเขามาอวยพรเขามา ติดตามสุอย่างสุแนวนะจ้ะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะขอบคุณจากใจอีหลีนี่มากินน้ำข่อยเห็นบ่เต็มถ้วยเลยผู้รู้เลย มันบ่อืดเด้บ่มันเจ๋งมัน ต้นสนต้นสน เส้นมีไหมจ้ะต้นสนเส้นมี มันบ่อืด แต่ว่าแกอย่าไปลวกโดนนะคันลวกโดนมันสิอืดคักแล้วค่ะมันสิ เส้นมันสิเปียคัก ลวกพอดีลวกมัน1 second ไหมจ้ะบ่ถึง1นาทีเอาใส่น้ำร้อนร้อนแล้วก็เอาน้ำร้อนเทออกเลยเห็นบ่เสียข่อยเด้อเฮ็ดแบบข่อยเห็นบ่สุดยอดเลย อันนี้ มา Happy New Year ไทย Happy New Year ไทยไทยไทย New Year for Thai
Happy New Year.
Happy New Year for Thailand Happy New Year สงกรานต์ Day นะ
Happy New Year from us
For สงกรานต์ Day
for Songkran Day in Thailand. Eh?
With everybody happy.
Happy everybody, yeah, of course.
อุ้ย Honey, can you give me milk?
Yeah.
I forget <laughs> empty card.
You forget, I never hear this before.
ก็ลืมเอานมไหมจ้าก็ลืมเอานมแล้วมันก็เลยสิมากินนมเอาแก้วเปล่า
Do you want full?
อะ
Do you want full?
Yes จ้ากิน Same same yesterday we forget key <laughs> บอกว่าเมื่อวานพวกเราข่อยลืมมัน <laughs> ลืมกุญแจเข้าบ้านมาได้ <laughs> Talking about yesterday we forget key
No, yeah.
เข้าบ้านมาได้เมื่อวานโอ้ ปีนหลังคาปีนมาตัวทิพตัวเด่น ตอนที่เขาได้เข้าข้างบ้านได้ข้างบ้านประตูบ่ได้ล็อกไหม ยึดหลายล็อกบ้านบ่เหมือน สุดยอดส่วนสีหูอันสุดท้ายประตูบ่ได้ล็อกอันสุดท้ายเลยครั้งสุดท้ายมันบ่มีหม่องไปแล้วไงเบิ่งอันไหนก็แล้ว แล้วเบิ่งกับตูนโอ้ประตูบ่ได้ล็อก แล้วเปิดเขางึดหลายโอ้ งึดหลาย นม พอใหญ่ใส่ง่ายไงใส่ให้หยังเฮ็ดหมดหรอก หักเมียเนาะเนาะ แต่ว่าผักอีหยังหลงมาเนี่ยโอ๊ย มีหอดผักแผ่วกินไปหลดอ่ะ แต่คุณสีบากับว่าได้พี่น้องเออมันล้ำมันแสบมันแสบมันนัวกินเข้าไปแล้วนี่ผักแขวเลียนี่ ผักแขวเลียผักซี่ เพื่อจะว่าเขาลืมใส่หยังก๋วยเตี๋ยวแต่พันทำแมงทำแมงแล้วมันก็แสบ เขาลืมใส่อย่าง กระเทียมเจียว กับผักซี่ เขาเป็นคนขี้ลืมไง ผักซี่นี่บ่เป็นหยังเขากินกับเอา กระเทียมเจียวเขาบ่ได้เห็ดเขาลืม ให้กระเทียมเจียวหวานหน่อยหนึ่ง ใช้ลาบขั่วลาบนะก็เลยให้กระเทียมเจียวใส่ก็ใส่หมดเลย มันนี่มื้อนี้ที่ก๋วยเตี๋ยวกิน ลืมให้กระเทียมเจียวไม่ได้ใส่เลยเห็นปะลืม เลยพี่น้องว่ามันว่าเล่นเลย ลืมค่ะ สุดยอด ได้เบิ่งม่วนเอา วะ เป็นคนแนวนี้จ้ะเฮ็ดหยังก็เร็วกินก็เร็วเว้าก็เร็วเฮ็ดงานก็เร็วมีแต่เฮ็ดเร็วหมด ขี้ลืมก็หมดอยู่หั่น สวดเลือดก็หมดอยู่หั่น ซกมกก็หมดอยู่หั่น แล้วแต่เธอ ความสุขได้บัดนี้ ความสุขของเฮาเฮ็ดไปได้จ้าว่าแต่อย่าให้คนอื่นเดือดร้อน ว่าแต่อย่าไปด่าผู้ใด คันเฮาไปด่าไผนี่ มันบ่ดีมันเฮาสิเพิ่นคนผู้ดีผู้งาม มันจะกลายเป็นคนบ่ดีไปเลยเด้เฮาไปด่าคนอย่าสิไปด่าคนนะจ้าเด้อ เฮ็ดหยังเฮ็ดไปเลย เฮาถนัดแบบใดเฮาเฮ็ดไปโลดจ้ะ แต่เฮาจะไปเฮ็ดบ่ดี เฮ็ดบ่ดีอ่ะ มันเฮาสิผู้จบผู้งามผู้หล่อผู้สวย ผู้ร่ำผู้รวยมันก็บ่ดีเห็นบ่ กลายเป็นคนผู้ร้ายไปเลยเด้สิบอกให้ บ่มีคนฮักเด้บัดนี้บ่ รีบบอกมันมั้ง เอาเถอะ น้องกันใช้นี่คนสิสอนเด้ หลานเอ้ยเป็นคนดีเด้อลูกหลานเอ้ยเว้ามั่วหัวม่วน อย่าสิไปเว้าร้าย เว้ากับพ่อกับแม่เว้ากับหมู่กับพวกอย่าสิไปเว้าร้ายอย่าสิไปด่ากันเห็นบ่ เพราะพ่อแม่บ่ได้ด่ากันให้ลูกเห็นเด้เห็นบ่ บ่ได้ด่ากันให้ลูกเบิ่งบ่ได้โชว์ด่าเห็นบ่ มาเว้ากันดีๆม่วนๆเอา คุยชีวิตก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขแม่นบ่ เว้ากันดีๆม่วนๆเด้อจ้ะเด้อ เล่นสงกรานต์ก็ เล่นดีๆระฆังยกแรกเที่ยงเหรอเที่ยง กินนั่นก๋วยเตี๋ยวกับผักมันก็แซ่บพวกเจ้าเคยไปเมืองไทยบ่ เมืองไทยเพิ่นมีให้กินอยู่กับผักคนทางเหนือเพิ่นสิมักกิน สุดยอดเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ มาหาแฟนคลับทุกผู้ทุกคนทั่วทีปทั่วแดน บ่ได้เอ่ยชื่อแฟนคลับดอกแฟนคลับบอกว่าบ่ต้องเอ่ยชื่อกันดอกยายให้เอิ้นทั่วทีปทั่วแดนแฟนคลับสิได้ ทั่วถึงพนักงานนะคันเอ่ยชื่อแฟนคลับบ่ทั่วถึงยายซั่น บ่ ไปประเทศลาว โดนแล้วล่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จชามใหญ่ๆสิคิดถึงประเทศลาว อัน เวียนเทียนไหมจ๊ะ เวียนเทียน เพราะฝรั่งเขาเอิ้นเวียนเทียนเนาะภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเนาะลืมเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เวียนเทียน ถ้วยใหญ่ๆจ้ะถ้วยใหญ่อีหลีถ้วยใหญ่แบบนี้น่ะ ถือพร้อมแล้วข้อยก็ถามว่าเอ้าคือให้ถ้วยใหญ่คักแท้ ย่านบ่อิ่มว่าซั่นว่า เพราะว่า คนลาวใจดีเด้นะคนลาวย่านบ่อิ่มซั่นให้ลูกค้าถ้วยใหญ่สิล่ะซั่นว่าหั่นบ่ แม่นบ่จ้ะแฟนคลับคนลาวแม่นบ่ ถ้วยใหญ่อีหลีจ้ะ ถ้วยใหญ่ๆ สุดยอดเลย กินถ้วยเดียวนี่อิ่มหมดมื้อ แล้วก็แซ่บพร้อม คนนึกออกแล้ว เวียงจันทน์เวียงจันทน์ เออมาเวียงจันทน์ พวกเรามาเวียนเทียน จ้ะ ผักมากรอบแท้ เสียกันหนาวพี่น้องอากาศมันเย็น มันอายถึงหวนๆอยู่ กระดูกหมูนี่ไป วัยรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวกินก่อน ลูกชิ้น สุดยอด แซ่บแท้ แซ่บไปดีพี่น้องมันบ่เล่น สุดยอดเลย ข้อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเลย บ่ได้ตัวเลย พ่อใหญ่กับอีหลาก็บอกว่าเขาเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ขนาดไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวอเมริกาไปกินอาหารพ่อใหญ่ยังจ่มอยู่เลยโอ้ข้อยคิดฮอดกับข้าวเจ้าเฒ่าซั่นคิดฮอดกับเก่าเอิ้นกับข้าวเจ้าอยู่เรือนเฒ่าซั่น พ่อใหญ่มักได้ก๋วยเตี๋ยว อร่อย มันถามว่าแกหมู เขาเกิดปีหมู เกิดปีหมูจ้ะเกิดปีกุลนะ ปีกุลปีหมู เป็นหมูเทวดาเลี้ยงนะ แต่ไม่เป็นเด็กหน่อยเนาะ มันพ่อใหญ่ข่อยไหม พ่อใหญ่เป็นพ่อของแม่ พ่อของแม่ข่อยไหม เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นเป็นคนเบิ่งดวงเนี่ยเพิ่นเบิ่งดวงแม่นๆ อันนี้เรื่องจริงเลยบ่ได้ตัวบอกคำพระเขาเลยเนาะ เขาบ่ตัวตัวเป็น บอกข้าพระเขาน่ะ บ่บาปเด้ เพิ่นเบิ่งดวงกับข่อยแพง ชมพู่เนี่ยซั่นว่ะ มันสิได้ดีกว่าหมู่เด้ว่าซั่นว่ะ แต่ว่า มันสิลำบากกว่าหมู่ว่าซั่นว่ะ สิลำบากกว่าหมู่แล้วก็มันสิได้ดีกว่าหมู่ซั่นว่ะ คันมันนั่นได้ผัวมันได้ผัวคนแรกมันสิลำบากคักว่าซั่นว่าลำบากคักว่าซั่นว่า ถึงขนาดกัดก้อนเกลือกินก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้พ่อใหญ่ข่อยน่ะ พ่อใหญ่ข่อยเป็นคือแบบว่าพ่อของแม่แม่จ้ะเพิ่นเสียไปแล้ว บัดนี้พ่อเดี๋ยวผัวอันคันผัวคนแรกมันตายว่าซั่นว่ามันสิได้ผัวอีกคนที่สองว่าซั่นพุ่นน่ะอยู่ไกลๆพุ่นน่ะทางไหนผู้ไกลคักว่าซั่นว่า อันเฮ็ดงานธนาคารว่าซั่นว่าอีหลีเพิ่นว่าจั่งซี้ก็จำได้ เท่าซุมื้อนี้เลยเท่าตายว่าง่ายๆซะเว้าคาพระเขาล่ะบ่ได้ตัวมันสิได้ผัวดีรวยว่าซั่นว่าอัน เฮ็ดงานธนาคารเด้ว่าซั่นว่า เว้าตาสวดมก็ได้พ่อใหญ่ข่อยคือข่อยตาสวดคือข่อย แต่ไกลจังว่าทางไหนว่าซั่นว่า ไกลคักว่าซั่นว่า เบิ่งบ่ออกว่าซั่นว่า จังว่าไกลอีหลีว่าซั่นว่า มันแม่นความเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง เอาบ่เสียดอกโอเคแต่เป็นเด็กน้อยว่าโอ้ยว่าตัวตีบตัวแดนอ่ะบ่แต่ว่าก็จำเอาบ่เสียดอกเป็นเด็กน้อยเนาะบ่ เป็นเด็กน้อยเพิ่นเบิ่งลายมือให้เด้เบิ่งลายมือเพิ่นเบิ่งลายมือเพิ่นเบิ่งแม่นพ่อใหญ่ข่อยน่ะ ข่อยบ่มักเบิ่งดวงดอกแต่ใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าเด็กแต่น้อยพ่อใหญ่เบิ่งให้ พ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งให้ก็เบิ่งให้เที่ยเดียวล่ะจ้าพ่อใหญ่เพิ่นบ่เบิ่งลำดีลำไรไงพ่อใหญ่ขึ้นมาข่อยก็บ่มักเบิ่งดวงเด้ข่อยเป็นคนบ่มักเบิ่งดวงข่อยก็ปล่อยตามเลย ปล่อยตามเลย ตามมีตามเกิดคือว่าล่ะปล่อยไปทั่วทีปทั่วแดนตามเลย
I take it on, yeah.
You not wait for me อ่ะ
No.
<laughs> เพิ่นได้สั่น <laughs> ข่อยทั้งกินทั้งว่าข่อยโดนพ่อใหญ่บ่ถาข่อยแล้ว แล้ว แต่
Talk too much, can't hear anything.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าข่อยเว้าดูสั่นไปโลดเฒ่า เจ้ากลับมา you come back I still not eat finish <laughs> นั่นล่ะอีหลีพี่น้อง Come on darling not wait for mom สั่น มันละบัดนี้อีหลีพี่น้องบ่เว้าเล่นเรื่องจริง พ่อใหญ่ไปแล้วพ่อใหญ่ว่าข่อยเว้าดูเว้าดูอีหลีพี่น้อง ว่าเข้าใจล่ะพ่อใหญ่มาขัดจังหวะข่อยพ่อใหญ่นี่แหมใจนาย นั่นล่ะข่อยก็ตามเลยตามบุญตามเกิดมันก็อีหลีพี่น้องงึดงึดว่ะเสีย เพราะเราเยอืมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นั่นเนาะนั่นบ่เกี่ยวกับบ่ ข่อยก็อยู่คนเดียวเจ็บๆแบบนะ การดูดวง พวกจะได้ไปดูพร่ำเพรื่อดูเทเดียวแล้วเลยนะพี่น้องเด้อ เชื่อเขาแล้วมันจังแม่น ฉันดูความเพื่อนบ่แม่น ว่าผักมันสด ข่อยฟ้าวกินแล้ว บ่ผิดข่อยก็บ่ฟ้าวกินหรอกพ่อใหญ่บ่ถาข่อยแล้วพ่อใหญ่ไปแล้วไปอ่อนหลอดแล้วพ่อใหญ่ ปัดก้นอ่อนหลอดแล้ว ก็เลยจะอยู่จังซี่จ้ะกับพ่อใหญ่จังซี่ล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันขึ้นอยู่ทำเฮาทำความดีนำเลยจ้ะทำความดีนำเด้อ เฮ็ดดีไว้ การเฮ็ดดีนี่ คนอื่นบ่เห็นฟ้าดินเพิ่นเห็นเด้อเวลาเชื่อก่อน เทวดาเพิ่นเห็น เฮ็ดดีไปเลยบ่เป็นหยัง บ่ค่อยกินฮอดก้านมัน กินฮอดก้านมัน มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ มื้ออื่นวันจันทร์วันอังคารนี่ล่ะปิดเทอมวันอังคารนี่ล่ะไปโรงเรียนแล้วปิดเทอม2 อาทิตย์ กินผักกินคักกินแหน่โอ้ตายตายตาย กินเป็นตาปานโจรปล้นเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กลับมาก็อิ่มมันยังบ่ นมแซ่บพี่น้องเอ้ย พวกเจ้าได้หยังกินพี่น้องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวคือข่อยเด้อเฮ็ดก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเนี่ยเตี๋ยววุ้นเส้นเนี่ยมันแซ่บ บ่ ผักเลย เด็ดใส่รถเนาะ จะผักหยังเป็นผักหยังบุ แต่ส่วนใหญ่จะพูดกินดะ เนี่ยรอข่อยบ่ไหว ไปออดหลอด ปานปล่อยเอียนลงตมหมด ลอยกระทง หลาปิดเทอมพอดี หลาปิดเทอมพอดี จบม.6 ปิดเทอมจบม.6 แล้วก็สิขึ้นมัธยมมัน แม่นบ่เขาบอกถือว่ามัธยมไม่ขึ้นหยัง ก็บ่ฮู้กัน เราขึ้นไปภาควิทยาลัยพุ่นล่ะเราก็นึกบ่ออก แล้วแต่เธอ อย่าง เจ้าอยากเบิ่งต้นไม้เปลี่ยนสีอีกบ่ถ่ายไปให้เบิ่ง สิให้พ่อใหญ่พาไปเลาะ เบิ่งต้นไม้เปลี่ยนสีมีหลายหม่องให้เบิ่งพี่น้องหลายหม่องคัก ต้นไม้เปลี่ยนสีอ่ะ ยังอยู่บ้านนี่ก็อยู่ซื่อบ่มีหยังเฮ็ดให้พ่อใหญ่พาไปเลาะเบิ่งต้นไม้เปลี่ยนสีไปบ่ไปนำข่อยบ่อยากเบิ่งบ่ กระดูกนี่ไว้ไม่รุน ไปดูดหลังไม้เอา แซ่บไปหยัง อร่อยเลย